มาอีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมนะครับ อย่างสาวเชียร์ฑิฆัมพรนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าวีนแตกกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเธอไปทำผมและรู้สึกว่ากิ๊บของเธอเนี่ยมันไม่รู้หายไปไหนคุณผู้ชมนะครับ
ฮะ
แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยตอนจบเขาบอกว่าหักมุมมากๆเลยนะครับ เชียร์ฑิฆัมพรนะครับได้เล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเนี่ยหงุดหงิดว่าเธอเพิ่งจะไปนั่งทำผมที่ร้านมา ซึ่งพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเธอก็หากิ๊บที่เธอหนีบผมไปเนี่ยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังอยู่อยู่เลย แต่ตอนนี้เนี่ยกลับหาไม่เจอ แล้วทางร้านเนี่ยก็ไม่รับผิดชอบใดๆ เธอจึงไม่โอเคสุดๆ คุณผู้ชมนะครับ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าไม่โอเค
อืม
เรื่องนี้ต้องฟ้องเท่านั้น แล้วก็มีแฮชแท็กตำนานกิ๊บสีชมพู
เออ
แต่ระหว่างที่เธอกำลังเล่าเรื่องราวอย่างจริงจังขมักเขม้นอยู่นั้น ทันใดนั้นเองคุณผู้ชม เธอก็หันหมวกของเธอกลับมาดังควับ แล้วกิ๊บสีชมพูก็หนีบอยู่ตรงบริเวณหมวกของเธอ จากเรื่องประเด็นซีเรียสก็กลายเป็นประเด็นฮาขึ้นมาเลย หลายหลายคนเป็นนะ หลายหลายคนเป็นนะแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมแบบว่าอุ๊ยฉันฉันเอาไว้ตรงไหนอ่ะฉันเออหาหาไม่เจออ่ะสุดท้ายหนีบอยู่ติดกับตัวเราอ่ะอย่างของคุณเชียร์
แว่น เออ ไหนอะ
โอ๊ย กิ๊บฉันอยู่ไหนแบบโอ๊ยกิ๊บฉันอยู่ไหนฉันหนีบมาตอนมาตอนกลับกิ๊บฉันหายไปไหนอ่ะสุดท้ายหนีบอยู่ด้านหลังคุณผู้ชมพอหันหน้าหมวกมาปุ๊บเจอกิ๊บสีชมพูเลยจ้ะ ฮาแตกกันทั้งคณะ
เออ
เออเหมือนเหมือนเหมือนมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่ดูใน TikTok คุณผู้ชม
เออ
เป็นพระ
อืม
กำลัง กวาดขยะอยู่ แล้วนางนางก็หานะนางก็ไม้กวาดของนางอีกอันหนึ่งอยู่ไหน ก็หาไม้กวาดของนางอีกอันหนึ่งไง อยู่ไหนคุณผู้ชมนี่หนีบอยู่ตรง ใต้จักแร้เนี่ย
เออ
ฉันดูใน TikTok อะฉันอุกขำมากเออ
เป็นจริงๆหลายคนเป็นบางคนคุยโทรศัพท์อยู่นี่แหละคุยอยู่แต่มองหาโทรศัพท์
เออเป็นจริงๆ เออ เออจริงบางคนคุยโทรศัพท์อยู่แล้วแบบอ่ะแล้วโทรศัพท์อยู่ไหนแล้วโทรศัพท์ไหนเอ้านี่โทรศัพท์กำลังคุยอยู่อ่ะเหมือนกันเลยคุณผู้ชมทำผมเสร็จหากิ๊บไม่เจอกิ๊บฉันอยู่ไหน
คุย โอ้ย ติดอยู่ข้างหลังเหรอ
ตำนานกิ๊บสีชมพูไงมีอยู่จริงนะเนี่ยกิ๊บหนีบอยู่ที่หมวก
เออดีนะไม่ไปวีนเขาแรงอ่ะ
เออนะอินดู
ขำอะ เออบางทีช่วยกันหาแล้วก็ไม่เห็นก็มีนะมันเหมือนแบบ เหมือนเรายิ่งตั้งใจมองอ่ะมันยิ่งไม่เจออ่ะเออนะคะตลกมาก
เออ เหมือนฉันเนี่ยอยู่คอนโดใช่ไหม
อืม
ก็เนี่ยเปิดเปิดรีโมทพัดลมใช่ไหมเรากดเปิดรีโมทพัดลมปุ๊บเราก็เดินเข้าไปในครัว
เออ
เสร็จปุ๊บก็เปิดตู้เย็นก็นั่งกลับมาโอ๊ยฉันจะฉันจะเบาพัดลมไง
อืม เออ
บอกพัดลมอ้าว แล้วรีโมทพัดลมอยู่ไหนอะเอ้าโดนหาทั่วเลยนะอ่ะนึกขึ้นได้เดินเข้าไปในครัวอ้าวอยู่ไหนในครัวไม่มีอ่ะเปิดตู้เย็นมาจ้ะรีโมทแช่อยู่ในตู้เย็นจ้ะ
เออ
เออจริงๆนะคุณผู้ชมมันเป็นกันได้ทุกคน
เป็นเยอะ เป็นเยอะนะเออเป็นเยอะเป็นหนักเหมือนกันนะ
เออ เออมันเป็นได้ทุกคนคุณผู้ชมจริง
<laughs> คือเขาถึงบอกว่าให้ทำเป็นทำเป็นนิสัยทำเป็นรูทีนว่าอะไรเคยวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้จำได้
ใช่ ถูกต้องเลย
เออเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบหาไม่เจอจริงๆอ่ะคือดีที่มันเป็นตู้เย็นบางทีมันอ้าไม่เสียไง
ใช่
แต่ถ้าเตาอบเงี้ย
เออก็เรียบร้อยไปเลยนะ
ไมโครเวฟเงี้ย อันตรายนะ
เอออันตรายนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวพาดหัวข่าวนะไม่เอานะ
เออนะ
<laughs> เออเตือนกันไว้ด้วยนะคะความขี้หลงขี้ลืมของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่ก็ต้องระวังถ้ามันเป็นเยอะเนอะนะเยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้
อืม